เป็นขนมที่กินครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าโคตรเวียดนามเลยอะแบบไม่เคยเจอสิ่งสิ่งนี้ที่ไทยมาก่อน
หืม แซ่บนัว
ต้องโดนจริงเนี่ยพอกินเข้าไปปั๊บน้ำลายก็จะท่วมปาก
สอเลยอะ
สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และวันนี้ค่ะ เป็นทริปพิเศษแล้วกันเนาะพอดีบิ๊มได้มีโอกาสมาที่เวียดนามมางานให้ของ KBank เป็นคลิปอัปเดตนะคะ ว่าทางตอนนี้นะคะธนาคารกสิกรได้มาเปิดสาขาที่โฮจิมินห์เรียบร้อยแล้วค่ะเขาก็เลยจ้างหนูให้มางานเปิดตัวค่ะทุกคนค่ะก็เลยได้มาอยู่ที่โฮจิมินห์ค่ะ แต่คลิปจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูปักช่องทาง KBank เวียดนามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะพอมีเวลาเราก็เลยแบบแวะมาหาอะไรกินจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บและร้านแรกที่เราจะพาไปกินค่ะ เป็นร้านแจ่ที่เรียกว่าแจ่ฮากิเคยถ่ายไปแล้วตอนที่กินแหลก แล้วก็แบบตอนรอบนี้คือน้องที่มาด้วยกันบอกว่าแบบอยากกินจังเลยอ่ะพาไปกินได้ไหมแล้วก็อ้ามีเวลามีเวลาพาแวะมากินก็ได้ค่ะ Let's go ดูคนดิไรเดอร์จากทั้งโลกมาอยู่ที่ร้านเนี้ยเอาจริงก็ตกใจอ่ะอ่ะถือว่าจริงๆอันนี้นะคะก็ถือว่ามาอัปเดตแล้วกันปกติก็จะสั่งน้อยกว่านี้อันนี้สั่งให้ดูหกเมนูเพราะว่าเห็นมาสี่คนเผื่อช่วยกันกินได้จะมีเมนูอะไรบ้างมารอดูค่ะแต่ว่าน้องที่มาที่อยากกินเนี่ยน้องตัดต่อน้องโฟมบอกว่า request จากแม่แดงใช่ไหมคะอยากกินเขาบอกอยากกินที่มันหนังมันย่นๆได้กินแน่สั่งมาละแล้วที่เหลือก็เป็นแบบเมนูที่คิดว่าแบบเอ้ยถ้ามาถึงร้านนี้อยากให้ลองรอดูค่ะว่าอยากอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าเวลามากินร้านพวกนี้นะคะเขาจะให้ชาฟรีชาเรียกว่าจ่าเนาะให้จ่าฟรีเวลานี้เนี่ยเขาก็หยิบแก้วที่เขาล้างแล้วมาให้แต่ว่าทีนี้เนี่ยเรื่องความสะอาดดิฉันไม่กล้า confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่านางจะถูกลวกและถูกแบบไม่กล้าเออไม่กล้าไม่กล้า confirm เรื่องการฆ่าเชื้อแต่ว่าใครใจสู้ก็สู้ปกติก็สู้มาตลอดนะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจ <laughs> ทุกคนไม่กล้ารับปากแต่ก็ชาฟรีอะค่ะหยดเตะแก้วเปล่าคือปะนะ
เออชาเนาะ
ในตอนนี้ไม่มีใครแข็งแข็งแกร่งไปกว่าฉันแล้วเหยียบโลกนี่คือแจงงาดำที่น้องตัดต่ออยากมากินมาก
อืมหอมงาดำแต่แบบมันหวานหวานกว่าที่คิดไว้อะนึกว่าจะแบบเฟื่อนๆงาเม็ดเม็ดเม็ดไม่ไม่คือเนียนๆแล้วก็กลิ่นงาชัดอืม
หวานจริงรู้สึกว่าต้องเป็นคนที่กินหวานได้ถึงจะกินได้หมดถ้วยอ่ะเขาของร้อนไปแล้วหนูขอของเย็นคราวที่แล้วก็รีวิวไปแล้วเหมือนกันชื่อแจกคูบักเป็นสิ่งที่ชอบที่ร้านนี้เหมือนกันค่ะ
เต้าหู้เหรอ
เป็นคล้ายๆน้ำเต้าหู้ใช่เอามาจับตัวกับเจลาตินให้มันแข็งนิดนึงเป็นคล้ายๆวุ้นแล้วก็ด้านบนเขาจะโรยด้วยอัลมอนด์ค่ะ
อืม จับคนละแบบจริงด้วย ไม่ได้แบบจับแล้วนิ่มเหมือนเต้าหู้อย่างเงี้ยแต่กัดแล้วแบบมีความเด้งคล้ายๆเฉาก๊วยที่มันเหนียวเหนียวดีๆอ่ะ เด็
เหตุผลเพราะว่านางใช้จับแข็งคนละแบบกับตัวเต้าหวย เต้าหวยเหมือนจะใช้ตัวคล้ายๆน้ำเกลือจับใช่ปะเนื้อมันก็จะแบบนุ่มๆแต่ว่าตัวนี้เหมือนมันจับด้วยเจลาติน
เออใช่
เจลาตินก็จะมีความแบบ แบบเหมือนเยลลี่อะที่แตะแล้วก็อย่างเงี้ย
ดึงดึง
เออนึกออกปะมันก็จะค่อยๆอย่างเงี้ยคือตัว texture แบบนี้ค่ะ แล้วน้ำอ่ะก็เป็นรสชาติแบบลิ้นจี่กระป๋องสิ่งที่ต่อชอบมากอะไรแบบเนี้ย อยากพยักหน้าอยู่ว่าใช่ใช่ใช่ แล้วเคี้ยวอ่ะตัวตัวเต้าหวยตัวคูบักเขาอ่ะตัวเนี้ยมันจะมีกลิ่นแบบ กลิ่นนม
นมอะไรนะนมที่มันอยู่ในกระป๋องที่แบบเทบนชาชาเย็นอ่ะ
อืมอืม อืม
อืมเออนมข้นจืด
คือกลิ่นของน้องแบบนมนมอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็สดชื่นเหรอคะ
สดชื่น สดชื่น
ไปต่อค่ะที่สดชื่นเหมือนกันบันฟลัง บันฟลังก็คือ
ฟรัง
คาราเมลคัสตาร์ดคาราเมลคัสตาร์ดก็คือการเอาไข่ตีกับน้ำตาลใส่นมลงไปนึ่งก็จะเป็นคาราเมลคัสตาร์ดแต่ว่าฐานก็จะทำด้วยน้ำตาลไหม้ก่อนเนาะแล้วพลิกถ้วยคว่ำลงมาทำให้ข้างบนเป็นคาราเมลแล้วข้างล่างมันเป็นตัวขนมคัสตาร์ดที่นี่ก็จะคว่ำเสร็จปั๊บก็จะราดน้ำแข็งแล้วก็บางร้านก็จะราดกาแฟท็อปปิ้งลงไปข้างบนค่ะมากิน
ว่า
เป็นขนมที่กินที่เวียดนามตั้งแต่เด็กๆจนโตจนแก่วันนี้ปวดหลังด้วย
ยังยังไม่แก่ยังสาวอยู่อืมเล็กสาวเอง
อืม
บันฝรั่งเนี่ย บันฝรั่งคือบันฝรั่งเหรอ
ใช่มีความฝรั่งฉันคิดเองว่ามันฟังมาจากฝรั่งฝรั่งเศสฟังที่มันแบบเป็นขนมที่จำพวกไข่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเนื้อจะแน่นๆซึ่งชอบมากเลยดีบอส
อืมข้างบนขมอร่อยมากเลยอะ
อืม
ดี feel like สังขยาแต่แบบหวานน้อยไม่ได้ใส่กะทิป่ะเอออ่ะโอเค
ใช่ใช่ไม่แต่กันเก่งมาก
ประมาณนั้นแต่ข้างบนดีข้างบนขมดีมากเลยอะ
แล้วเนื้อเขาจะมีความแน่นนิดนึงอ่ะเหมือนกับสังขยามันจะจับแล้วมันจะเป็นรูอากาศตรงกลางถูกป่ะแต่ของบันฟลังเนี่ยหรือพุดดิ้งเนี่ยมันค่อนข้างจับแน่นแล้วก็เนื้อแบบแตะก็จะละลายแต่ไม่ได้เหลวมากไม่ได้แบบพรุบทันทีอ่ะก็จะมีความแบบนิดนึงนิดนึงในปากอร่อยดี
อืม ใช่ ไม่เอาเข้าปากแล้วก็เอาลิ้นอย่างเงี้ย อืม
อึกเลย
อึกเลยอย่างดี
ต่อมาของหวานอีกตัวหนึ่งที่ร้านแจกทุกที่ของที่นี่ต้องมีเขาเรียกว่าซังบะลึง เป็นขนมที่กินครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าโคตรเวียดนามเลยอะแบบไม่เคยเจอสิ่งสิ่งนี้ที่ไทยมาก่อนที่รู้สึกว่ามันแบบไม่มีที่ไหนเลยเพราะว่านางใส่สาหร่ายลงไปเว้ยกินครั้งแรกก็งงมากก็แบบทำไมถึงใส่สาหร่ายลงไปวะ
feel like เต้าถึงปะ
feel like เต้าทึงแต่ว่ามีสาหร่าย
สาหร่ายแบบในยำสาหร่ายอ่ะ
เออก็แบบงงๆถึงครั้งแรกก็แบบหืมแต่นางฮอตมากมีทุกร้านแจกเลยค่ะ อืม
แปลก แปลก
อืม
กลิ่นสาหร่ายมันตีกับน้ำเต้าหึงหรืออะไรทั้งอย่างแปลกแต่สดชื่นแต่แปลก
ถ้ากินสาหร่ายมันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นคาวๆอ่ะ
เออกลิ่นมันแบบคาวน้ำทะเลน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อแต่ในคำพงมีลำไยมันก็เลยมีความหวานหวานแก้
แค่ความแปลก
ให้แปลกน้อยลง
ผมก็ถือบิมคิดเหมือนโฟมเลยบอกว่าสำหรับบิมสาหร่ายมันมีความแบบก็เป็นยำสาหร่ายนึกออกปะกินมันเป็นอาหารคาวไม่ใช่กินของหวานแต่น้ำหวานเขาอะก็คือจะเป็นรสชาติแบบเหมือนน้ำลำไยอะก็หวานหวานหอมหอมอะคืออร่อยเลยถ้าใครคิดว่าไม่ชอบสาหร่ายก็อาจจะต้องสั่งแบบเวอร์ชันไม่มีสาหร่ายอะแต่อันเนี้ยซัมโบลึงจะต้องมีสาหร่ายด้วยเท่านั้นแล้วเขานิยมกินกันแต่ว่า
อืมใช่ original
เออ original น่ะต้องมีสาหร่าย
ต้องมีสาหร่าย แปลก
อาจจะมีบางคนที่ชอบกินของคาวของหวานคู่กันไง
ไม่ใช่อ่ะ
ขออธิบายเพิ่มค่ะซัมโบลึงนะคะจะประกอบไปด้วยแห้วสาหร่ายรากบัวมีเห็ดหูหนูขาวแล้วก็มีพวกลูกเดือยแล้วก็จะมีตัวนี่ด้วย
พุทรา
พุทราค่ะ
อร่อยแต่แปลก เหมือนเดิมยังกินนะคะคำเดิมแปลก
เดี๋ยวจะถามว่าพี่โฟมเราเท่าที่ดูคลิปอะอะไรที่ในทริปกินแหลกที่บิ๊บที่อัปเดตมายังไม่ได้แบบยังไม่ได้มีด้วย
เท่าที่ดูแล้วอยากกินตามอ่ะ
อยากปะอยากสิ่งนั้นปะ
สิ่งไหนเนี่ยสิ่งเดียวกันไหม มันต้องคันปากหน่อยนะ
เอามามามา
อ่าอ่าอ่า
ใช่สิ่งนั้นปะ
อ่าปาไปดู
ถามว่าเคยอ่านแบบที่ไม่เข้าใจปะ
อ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อ อะไรที่บอกพูดออกมาพูดมันออกมา
อะไรมะม่วงคุกเหรอ
อย่างนี้เราต้องส่งกันอย่างนี้
นี่ไงอ่าอ่า เนี่ยคันปากนี่ยิบเนี่ยไปไปดูว่าจะได้กินหรือเปล่า
และตอนนี้ค่ะเราได้วาร์ปมาที่หลังตึก Bitexco แล้วหรือเป็นโซนชานมไข่มุกเนาะสมัยก่อนหรือที่ล่าสุดถ่ายไปก็จะเป็นโซนเขาเรียกว่าอะไรสตรีทฟู้ด
Street food
ใช่
เทส street food
ซึ่งคนตัดคือใครคนนี้ตัดนะคนนี้ตัด
ด่าได้แต่อย่าแรง
ได้ถึงใครมา
<laughs> ไปถึงป้า <laughs> วันนี้ที่อยากกิน
ไปค่ะ
สอยรัก
คราวที่แล้วไม่ได้ไปสั่งบ่อยแล้วแล้วยังไงรอบนี้ก็เลย
เออทำไมไม่มีอ่ะ ต้องมีปะ
ใช่ ไปไปป้าอยู่นี่แล้วเนี่ยไป เจ้านี้มีราคาค่ะ แต่ราคาเจ๊โหดมากเลยพูดเลย
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
ราคาแรงมาก
นี่แต่แบบสอยรักอ่ะรอบที่แล้วซื้อเท่าไหร่
ปกติ ยี่สิบเค ตอนนี้เป็น สามสิบเค แล้วราคาโหดใจกลางเมืองแหละพูดไม่ได้นี่คือจุดแบบกลางมากๆอ่ะไม่มีกลางกว่านี้แล้วอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรให้พี่โฟมกิน มีคำถามอ่ะทำไมถึงอยากมากินสิ่งนี้ที่ที่เวียดนามเหรอ
เห็นแล้วมันแบบมันแซ่บมันดูนัวมันดูแบบ
คือฉันน่ะเคยคุยกับนางว่านางอยากกินอะไรนางบอกว่าสิ่งนี้คือนางอยากกินฉันตกใจมากฉันแบบไม่ค่อยเจอคนที่แบบบอกว่าอยากกินมันแจงแต่โฟมบอกว่าแบบมันแจงเท่านั้นแน่
ต้องลองอ่ะ บันแจง อยากกินอ่ะอยากชิมอยากรู้ว่ามันจะนัวจะแซ่บยังไง อืมโคตรเผ็ดเลย
จริงมาก
อืมแซ่บนัว คือเนี่ยชอบกินยำแหนมอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบนั้นอ่ะมันแบบเปรี้ยวๆมันๆเหมือนคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเอ้ยมัน feel like ยำแหนมหรือเปล่า
ฟิลไหม
feel แต่ว่ามันแบบมีความมันมีเปรี้ยวมีเผ็ดกว่าเนี่ย
สมกับที่เป็นตัดต่อช่องค่ะถูกต้องคุณมาถูกทางแล้ว
หม่ำหม่ำชัวชัวแปลว่าอะไร
เก่งมากเค็มๆเปรี้ยวๆต้องอย่างนี้คนทำการบ้านมาต้องอย่างนี้
<laughs> อืม เขาหามะม่วงเปรี้ยวแบบนี้ได้ที่ไหนอะ
เปรี้ยวมากมะม่วงคือกรอบมีความมะม่วงแก้วอะเนื้อแล้วพริกเกลือมันจะเค็มๆหวานๆหน่อยอร่อยโคตรๆแล้วเผ็ดพริกเกลือนัวๆมากเจ๊คือ
เขาแอบใส่ผงชูรสด้วยไหม
ไม่ได้แอบนี่แอบอ่ะไม่ได้ผงชูรสตะโกน
ซื้อกลับบ้านได้ป่ะพริกเกลือ
เออใช่ชอบมันเป็นพริกเกลือผสมกุ้งเห็นไหมเม็ดใหญ่อ่ะต้องโดนจริงเนี่ยพอกินเข้าไปปั๊บน้ำลายก็จะท่วมปาก
สอเลยอ่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ข้างหลังพี่แอนก็จอดรอแล้วเนี่ยว่าจะกินคนต่อไปมึงเสร็จหรือยังมึงเสร็จหรือยังดังนั้นเราต้องลุกได้แล้วเออเดี๋ยวให้คนอื่นเขาต่อนะกาเบิร์นโก
ร้านนาที
อย่าลืมมากินกันนะคะสายมะม่วงเปรี้ยวพริกเกลือควรโดนแซ่บสุดในสามโลกคือที่เวียดนาม อร่อยมากเลยอะต้องมากินน้องค่ะแต่จริงอะอยากจะซดน้ำแต่ว่าก็จะเกรงใจคอไปหน่อยแต่พริกเกลือมันมันดีจริงๆอะอยากซื้อกลับบ้านอะทุกคนสามารถซื้อกลับบ้านได้นะคะพริกเกลือเม็ดโตๆกุ้งผสมกุ้งนัวๆของฝากประจำเวียดนามที่ดีดูในคลิปซูเปอร์มาร์เก็ตได้ค่ะขึ้นปกค่ะทุกคนขึ้นตรงนี้ขายของให้หน่อย ตอนนี้พี่ปอมไปกินเนื้อเมียกันเนื้อเมียก็คือ
น้ำอ้อย
เก่งมาก
กินของเผ็ดเราต้องล้างคอค่ะ โอเค
เนื้อโม
ใช่ป่าเยอะ
ไฮบาเยอะ
อืมเฮ้ยกลิ่นส้มจี๊ดอะ
ใช่ไหมเหมือนอ้อยบูดปะ
ไม่ไม่ไม่มันก็เหมือนน้ำอ้อยแล้วก็มีกลิ่นส้มจี๊ดนี้
หอมอ่ะ
เหมือนไม่ใช่น้ำอ้อยแล้วเหมือนแบบส้มจี๊ดแล้วก็แบบแค่ใส่น้ำตาลอ้อยอย่างเงี้ย
ของพี่ก็เป็นต้น จริงๆคือวันนี้เห็นวิธีทำเขาปะเขาจะเอาอ้อย
อืม ทั้งท่อน
ท่อนไปใส่ไปก่อนแล้วก็เอาส้มจี๊ดวางให้มันไปคั้นน้ำส้มจี๊ดสดใส่เข้าไปด้วยกลิ่นมันเลยหอมมากเนาะ
อืม เดเดเดสดชื่นแก้แก้ผงเมื่อกี้คลายคอไปเลยเมื่อกี้ผงเมื่อกี้
ชอบมาก รู้สึกว่า มันควรกินคู่กันนะระหว่างบันแจงกับเนื้อเมียคือคู่ที่ถูกต้องค่ะจับไปแล้วเป็น pairing ที่ดี
หนึ่งหมื่นค่ะทุกคนหนึ่งหมื่นเท่านั้น
ถือว่าดีไหมล่ะค่ะ
ถือว่าดีค่ะดีสดชื่น
ก็มากินกันได้ค่ะถือว่าเป็นการอัปเดตอีกรอบแล้วกันนะ
ใช่
ขำขันแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากคลิป KBank เวียดนามด้วยนะคะขอบคุณคุณลูกค้า KBank ที่เข้าค่ะจะว่าเลยขอบคุณ KBank ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะมาเที่ยวทุกคนที่กินตามนี้ได้เลยจริงๆบอกแล้วว่ามันไม่แย่
ถ้าชอบแล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูนะคะ
ฝากด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ พอเดินมาจากตรงที่ซื้อหน่อยแล้วนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเฮ้ยลืมลืมลืมโกคนนี้ก็ทำสอยรักอร่อยมากแต่ว่ากินหมดไปแล้วหนึ่งไม่สามารถต่อสองได้เพราะว่าถ้าต่อสองคือห้องน้ำแน่นอนนึกออกปะเพราะมันแบบแสบอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครมานะคะแนะนำโกคนนี้เหมือนกันโกใส่แว่นแอบชี้แซบเลยแล้วโกจะอยู่ด้านหลังกับ เคแบงค์ ธนาคารกสิกรไทยนะคะตอนนี้จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเราค่ะก็คือหลังตึกธนาคารกสิกรไทยเลยค่ะก็จะมีโกคนนี้อยู่ค่ะตอนนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะฝากโกด้วยค่ะ เบอร์ปะเนี่ย
อืมเลยเหรอ
เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยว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 
มะกอกพี่แอนบอกนะกอกทุกคนหรือจะเปลี่ยนเป็นมะกอกมะกอกอะไรนะก๊อกก๊อกรักนะทุกคนจดค่ะจดก๊อกรัก
มะกอกอร่อย